สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พามาชมนะฮะงานในวังเนี่ย อันนี้กำลังเริ่มเตรียมงานนะครับ งานในวังสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้เริ่ม วันนี้กำลังเตรียมนะครับ พามาดูไฟนะครับ
ถ่ายพี่อันผอมๆเลยนะ
พามาดูไฟ
ไหนหันมาหันมาเงี้ย
นี่ฮะนี่ครับ
ตรงไหนเห็นไฟ
นี่เดี๋ยวเข้าไปดูชั้นใน ไม่รู้ว่าจะเปิดให้ดูหรือเปล่า ถ้าเปิดก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้เข้าไปดูกัน อันนี้ในพระราชฐานชั้นในนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นที่แสดง ประวัติศาสตร์ของพระนารายณ์นะครับ อันนี้ เป็นที่แสดงนะครับ อันนี้เป็นเวทีการแสดง แสดงในพื้นที่จริงเลยนะครับ ไม่มีเวที <laughs> ไม่มีอะไรเลย ใช้แสงสีเสียงล้วนๆเลย ในพื้นที่จริงเลย นี่ฮะ อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายลง ให้ดูยาวๆเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้น้ำจริงๆเป็นบ่อน้ำจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่บ่อน้ำที่แสดงอะไรเลยนะ เป็นบ่อน้ำที่ใช้ประโยชน์ในรัชสมัยนั้นจริงๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตึก ตึกรับรองนะ อันนี้จะเป็นตึกรับรองแขกบ้านแขกเมืองมา พวกวิลาศโปรตุเกส แขกบ้านอินเดียอะไรมาก็จะมาเป็นอันนี้เป็นตึกรับรองนะครับ นี่ครับดูความสวยงามของไฟ นี่ฮะถ้ามืดกว่านี้หน่อยจะสวย ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่งจัดเตรียมนะยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายในโซนในๆให้ดู นะครับ อันนี้เขาเพิ่งจัดเตรียมของกันนะครับ พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้น่าจะเป็นงานคืนแรกนะพรุ่งนี้โอ้โหจะสวยวิจิตรการตามากแล้วก็จะเห็น ผู้คนที่อยู่ในลพบุรีนะครับ แต่งชุดไทยเนี่ยเหมือนน้องคนเนี้ย เดินถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับอย่างเงี้ย อันนี้พ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมมาเตรียมกัน เตรียมมาขายของกัน อันนี้เป็นตลาดซาโมนะฮะ อันนี้เป็นพื้นชนพื้น มอญนะครับ เป็นมอญนะเป็นตลาดซาโมก็คือจะแบ่งเป็นว่า พื้นที่ของใครของใครของใครอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เริ่มเพิ่งจะเริ่มเตรียมงานกันนะฮะนี่
ซุ้มเหรอแม่
เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายในนู้นน่าจะยังไม่ให้เข้าหรือยังไง
เกือบไปวันเหรอ